ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นลอกับหนวดดำเข้าปะทะกันนะครับ ต่างคนต่างใช้ไม้ตายที่ได้ เรียนรู้กันมานะครับ ใส่กันไม่ยั้งครับผมไม่ว่าจะเป็นหนวดดำนะครับ ที่ใช้พลังผลกุระกุระใส่นะครับผมผล ของหนวดขาวครับ แล้วก็รอใช้ท่าไม้ตายที่มาสู้กับบิ๊กมัมมาสู้นะฮะสองคนนี้คือสู้กันเต็มที่เลยครับผม นอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นการต่อสู้ของลูกเรือของลอด้วยนะครับ สู้กับกลุ่มหนวดดำครับ ครับ คือแบบสุดยอดอะคือแบบสู้กันแบบเต็มที่เลยนะครับผมนี่ฮะโดยเฉพาะ นี่ครับซาจิครับนี่เราจะได้เห็นการต่อสู้ของซาจินะครับ โดยเขาจะมุดลงไปที่น้ำนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ดำน้ำนะครับผมนี่ฮะ ดำน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยพลังใส่กับ พวกหนวดดำนั่นเองครับ คนที่จับพุดดิ้งมาครับนั่นก็คือคุสันนะฮะ เป็นพรรคพวกของ หนวดดำนะฮะจับพุดดิ้งมานะครับเราจะได้เห็นในตอนนี้นะฮะโอ้โห พวกลูฟี่นะครับที่อยู่ในห้องแลบของเบก้าพังเนี่ยก็เจอว่าบอนนี่ครับเขาได้ใช้พลังผลปีศาจของเขานะครับเปลี่ยนให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นเด็กกลายเป็นคนแก่นะครับ อย่างเช่นลูฟี่นะครับก็ กลายเป็นคนแบบมีอายุนะครับนี่ครับลูฟี่โดนเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนจินเบเนี่ยก็เปลี่ยนให้กลายเป็นแบบเด็กนะครับ แล้วก็ชอปเปอร์นี่เปลี่ยนให้กลายเป็นแบบ คนมีอายุเหมือนกันครับ แล้วก็บอนนี่เปลี่ยนตัวเองให้เป็นเด็กนะครับนี่ โอเคครับหลังจากนั้นครับเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับคุมะนะครับว่าคุมะเนี่ยเป็นคน เผ่าพันธุ์พิเศษนะครับสายเลือดพิเศษนะครับผมนี่ นะฮะ แล้วก็อธิบายกันว่าทำไม มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุมะนะครับระหว่างบอนนี่นั่นเองครับหลังจากที่คุยกันเสร็จครับบอนนี่ก็ได้แปลงร่างให้ทุกคนกลับมาเหมือนเดิมครับเพื่อที่จะไปลุยต่อครับ ขณะที่รอกับหนวดดำสู้กันนะครับ อาคาสกินะครับหรือว่าหมาแดงนะครับพลเรือเอกนะครับก็ได้รับรายงานนะครับว่า รอกับหนวดดำเนี่ยสู้กันอยู่นั่นเองครับ ตอนนี้ทหารเรือได้รับรู้ถึงการปะทะกันของ จักรพรรดิหนวดดำแล้วก็ทัฟก้ารอแล้วนะครับ นี่ฮะ ทางด้านพวกโซโลนะครับก็หุ่นยนต์ของด็อกเตอร์เบก้าพังหมายเลข02เนี่ยครับก็ได้มาส่งพวก ที่เหลือครับที่ห้องแลบของเบก้าพังนั่นเองครับ ก็จะขึ้นเกาะก็จะมีอูซบนะครับที่ขึ้นมา ซันจิ นามินะครับ โรบินนะครับ นี่ฮะแล้วก็แฟรงกี้นะครับผม ส่วนบรูค กับโซโลเนี่ยเฝ้าเรืออยู่นะครับ โอเคพอขึ้น มาที่ห้องทดลองของเบก้าพังนะครับทุกคนก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นธีมของแบบ ไฮไฟแบบหุ่นยนต์วิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนชุดกันนะครับผม จากนั้นครับเราก็จะได้เห็นฉากของ ด็อกเตอร์เบก้าพัง01นะครับ ติดต่อกับใครบางคนครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นดากอนนั่นเองครับสองคนนี้ก็จะคุยกันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัดจบไปนั่นเองครับโอ้โหกำลังมันเลยนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยนะครับเอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ